กางแขน เปิดเท้าขวา ตัวตะแคงไปนะ นิ้วมือไปเกี่ยวหัวแม่โป้งเท้า เกี่ยวอึ๊บ ยืดขึ้น มองมือ หนึ่ง กดเท้า สอง หายใจ สาม หายใจ สี่ มองมือไว้ ห้า เข้าเกร็งตัวขึ้นมา อึ๊บ เก็บเท้าขวา เปิดเท้าซ้าย ตัวจะอยู่นี้ อ่ะ เอื้อม เกี่ยว หนึ่ง สอง ครูจะปล่อยนะ สาม สี่ ห้า เข้าเกร็งตัวขึ้นมา อึ๊บ กางแขน เก็บเท้าซ้าย เปิดเท้าขวา ขยับเท้าซ้าย ชูมือซ้ายหายใจเข้า ออกโยกสะโพกเอื้อมมือซ้ายยาวๆ วาง ยืดอกบิดไหล่เปิดมือขวาขึ้นมองมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้าเกร็งท้องกลับขึ้นช้าๆ อึ๊บ บิดกลับหลังหัน ชูมือขวา หายใจเข้า ออกเอื้อม วางมือกด กดมือแล้ว หนีบขา บิดเอว แบมือไปทางซ้าย แบมือไปด้านหน้า ที่หน้าต่าง หนึ่ง สอง ขาเหยียด สาม สี่ สี่ ห้า เข้ากลับช้าๆ อึ๊บ ก้าวเท้าขวา หายใจออก เก่งมากค่ะ หายใจเข้า ถอยขวา อึ๊บ